ยาสีฟันของจริงคือป้องกันหินปูน ไม่ใช่ลบหินปูน หลายคนยังเข้าใจผิดว่ามียาสีฟันที่สามารถลบหินปูนที่เกาะแน่นบนฟันได้ แต่ความจริงก็คือไม่มียาสีฟันใด ๆ ในโลกที่ทำได้ หินปูนที่แข็งตัวต้องให้ทันตแพทย์ขูดออกเท่านั้น แล้วเราต้องทำอย่างไรล่ะคำตอบคือเราสามารถป้องกัน เพราะว่าการป้องกันดีกว่าการแก้ไขเสมอ หินปูนเกิดจากคราบพลักที่ไม่ถูกกำจัดภายใน 24-72 ชั่วโมง เมื่อสัมผัสกับแคลเซียมและฟอสเฟตในน้ำลาย จะแข็งตัวกลายเป็นหินปูน ที่แปรงสีฟันธรรมดาไม่สามารถกำจัดได้ ผลิตภัณฑ์คุณภาพในร้านDragCuraจะช่วยป้องกันการเกิดหินปูน ซึ่งยาสีฟันที่ป้องกันการเกิดหินปูน ต้องมีคุณสมบัติ 3 อย่าง 1. มีส่วนผสมการป้องกันคราบพลักที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในช่องปาก 2. มีสารยับยั้งการตกผลึกของแร่ธาตุที่ช่วยป้องกันไม่ให้แคลเซียมในน้ำลายจับตัวกันเป็นหินปูน 3. มีฟลูออไรด์ในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับเคลือบฟัน และป้องกันฟันผุควบคู่ไปด้วย นอกจากการใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพในร้านDragCuraแล้ว สิ่งสำคัญคือแปรงฟันอย่างถูกวิธี ใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำ และพบทันตแพทย์ตรวจสุขภาพช่องปากทุก 6 เดือนจำไว้ว่าไม่มียาสีฟันไหนที่สามารถลบหินปูนได้ มีแต่ยาสีฟันที่ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นตั้งแต่ต้น แล้วการป้องกันคือวิธีที่ชาญฉลาดและยั่งยืนที่สุดในการดูแลสุขภาพฟันของคุณ
สุขภาพปากดีที่DragCura